สวัสดีเจ้า นี่ชาวพารุจิราธนากุลเจ้า ตอนนี้เฮาอยู่กันที่ เต่าโบราณเวียงบัวนะเจ้า หมู่เจ็ด บ้านบัว ตำบล Maeka อำเภอเมือง จังหวัดพะเยาเจ้า ตอนนี้เฮาอยู่กับประธานกลุ่มผลิตภัณฑ์ชุมชนเวียงบัวเจ้า
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม อ่า อ๊อฟครับพรศักดิ์เฉพาะธรรมครับ แล้วก็เป็นประธานกลุ่มอ่าผลิตภัณฑ์อ่าชุมชนเวียงบัวที่นี่ครับ
กลุ่มผลิตภัณฑ์ชุมชนเวียงบัวเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรเจ้า
ก็ถ้าพูดถึงถ้าย้อนไปในอดีตนะครับ เมื่อปี สี่แปด มีการขุดค้นเนาะแล้วก็มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยผลิตภัณฑ์เขาก็ยัง ยังบ่ได้เป็นที่รู้จักนักต่อใดครับ แต่ในระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาที่ผมกลับเข้ามาทำเนี่ยครับก็มีการ อ่าฝึก บ่ได้เป็นกลุ่มใหญ่ต่อที่ควรครับ แล้วก็ แต่ก็มีผลิตภัณฑ์ให้ ให้ได้เห็นในตามโซเชียลทั่วไปครับ
มีสมาชิกกลุ่มประมาณกี่คนเจ้า
อ่าตอนนี้เขาเริ่มมีการฝึกอบรมครับอยู่ สี่สิบสี่ วันนี้ตอนนี้มีตั้งเป้าไว้ประมาณ สามสิบท่านนะครับ
ผลิตภัณฑ์ชุมชนของเฮาเนี่ยมัน มีอะหยังพ่องเจ้า
ก็ถ้าพูดถึงว่ารูปแบบงานหรือว่าผลิตภัณฑ์ของตีเวียงบัวนะครับเขาก็จะมีอยู่สองแบบครับแบบแรกก็คือเน้น แบบโบราณคือเลียนลอกเลียนแบบลวดลายต่างๆเนี่ยให้เหมือนกับ โบราณครับคือของเก่าจะเป็นลายปลาลายสิงลายอย่างต่างๆนะครับแล้วก็แบบที่สองคือเรายังยึดในลวดลายของโบราณอยู่แต่รูปแบบผลิตภัณฑ์อาจจะพลิกแพลงไปเป็นแจกันเป็น จานเป็นกาน้ำชาเป็นถ้วยกาแฟครับมันก็จะมีครับมีความหลากหลายขึ้นครับ
อ๋อหลากหลายไปนะเจ้าเนาะ เจ้า แล้วคิดว่าผลิตภัณฑ์ชุมชนของเฮาเนี่ยมีความแตกต่างจากที่อื่นจะใดเจ้า
ครับต้องถ้าพูดถึงว่าความแตกต่างจากที่อื่นของตีเวียงบัวเนี่ยรับรองว่ามันต้องแตกต่างจากที่อื่นแน่นอนเพราะว่าหนึ่งที่นี่ของเรามีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของตัวเองคือเรามีเรื่องราวที่สามารถถ่ายทอดให้กับคนที่ สนใจที่เข้ามาศึกษาแล้วก็อยากคนซื้ออย่างกับในเรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ยคนที่เพิ่นซื้อไปเนี่ยเพิ่นก็จะได้ฟังในเรื่องของประวัติความเป็นมาตั้งแต่อดีตของเวียงบัวแล้วก็พูดถึงว่าในของจังหวัดพะเยาเลยก็ว่าได้ครับ
เจ้า แล้วผลิตภัณฑ์ชุมชนของเฮาเนี่ย มีขั้นตอนหรือว่าวิธีการทำเนาะวิธีการ
ครับ
เปิ้นฮ้องว่ากระบวนการผลิตเนาะเจ้าเนาะ
ครับ
การผลิตวิธีทำต่างๆเนี่ย อ่าเฮามีวิธีการจะใดแล้วก็อ่าใช้เวลาเท่าใด
อ่าครับระยะเวลาก็ในการผลิตนะครับมันก็จะอยู่ในกระบวนการที่นี่คือเราจะทำทำดินเองตัวเองครับทำดินในการปั้นเองแล้วก็ปั้นแล้วก็เผาอยู่ที่นี่เนี่ยเห็นว่าถ้าท่านมาแอลที่เวียงบัวเนี่ยท่านจะ
เจ้า
เห็นกระบวนการที่ ครบวงจรนะครับการทำดิน การเตรียมดินการปั้นการเผาอยู่ที่นี่แต่อยู่ที่ว่าคนมาแอลหรือมามาเยี่ยมชมเนี่ยจะมาตันในช่วงเวลาไหน
เจ้าสุดท้ายถ้าหากว่ามีผู้ที่สนใจที่จะเข้ามาเยี่ยมชม
ครับ
นะเข้ามาเยี่ยมชมเตาเผาที่นี่นะเจ้าหรือว่าสนใจที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ของเฮาเนี่ย
ครับ ครับ
สามารถติดต่อได้ช่องทางไหนเจ้า
ครับตอนนี้ของทางกลุ่มเขาก็จะมีเพจสามารถใน Facebook นะครับเข้าไปติดตามในเพจคนเวียงบัวนะครับคนเวียงบัวแล้วก็สามารถเข้าไปตี หน้าเพจได้เลยเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปดแปด สองเก้าสี่ แปดสองศูนย์ห้าครับแล้วก็ศูนย์ แปด สี่ สาม หก แปด สี่ หก สาม สามจะโชว์ไว้ตรงหน้าเพจอยู่ครับ
เจ้าก็ต้องขอขอบคุณนะเจ้าประธานผลิตภัณฑ์ชุมชนเวียงบัวนะเจ้าที่ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ชุมชนที่นี่นะเจ้าเจ้านี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนของบ้านเวียงบัวนะเจ้าหมู่เจ็ดตำบล Maeka ของเฮานะเจ้าในส่วนของตำบล Maeka ของเฮาเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ชุมชนของดีของแต่ละหมู่บ้านหลากหลายนะเจ้าจะจะเป็นที่ไหนหมู่ไหนข้างต่อไปโปรดติดตามตอนต่อไปนะเจ้าสวัสดีเจ้า